พี่มนตรีครับมีความคิดเห็น เดียวกันไหมครับว่าไม่เห็นด้วยครับที่คำว่าศาลไม่ควรจะมาใช้คำว่าศาลเหมือนกับของไทยฮะ
ใช่ครับไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ามันไม่ใช่ศาลมันเป็นการ ไม่เป็นธรรมความไม่เป็นธรรมก็คือไม่ใช่ศาลเลยครับเพราะว่าจะให้สิทธิประโยชน์ความถูกต้องเฉพาะมุสลิมอย่างเดียวคนศาสนาอื่น ไม่สำคัญคือว่าเขาตัดสินไปตามอำเภอใจของเขา คือความอยุติธรรมครับ จะเรียกว่าศาลไม่ได้ครับไม่เห็นด้วยที่เรียกว่าศาลครับแค่นี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับท่านต่อไปครับพี่จำหลัดครับมีความเห็นยังไงครับ
ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของศาลเนี่ย เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ใช้ในข้อกฎหมายเดียวกันเพื่อสะดวกในการบริหารการบ้านเมืองที่จะไม่เกิดการซับซ้อน และก็ประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นชาวพุทธที่เป็นผู้เสียภาษี 95% แต่เราต้องเสียผลประโยชน์กับผู้ที่ 5% นั้นที่นำไปใช้ประโยชน์ส่วนตน ตรงนี้ก็ถือว่ากฎเสียผลประโยชน์นะครับและก็นำข้อกฎหมายเหล่านี้มาหาประโยชน์เข้าพวกพ้องกลุ่มของตนเอง จึงเห็นว่าไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับมันจะมีการยกเลิกทั้งหมดโดยใช้เป็นข้อกฎหมายระเบียบเดียวกันเพื่อสะดวกและง่ายในการปกครองในการตัดสินคดีความต่างๆไม่ว่าศาลใดๆก็ตาม นะและงบประมาณส่วนใหญ่ก็เป็นของชาวพุทธเองทั้งนั้นเรามีสิทธิ์โดยอันชอบธรรมที่จะแสดงเหตุผลตรงนี้และก็มีมติตรงนี้ นะโดยเสียงส่วนใหญ่ครับขอให้ความเห็นนี้ครับ
ครับผมครับขออนุญาตท่านต่อไปเลยนะครับ พี่อนันต์ครับมีความเห็นยังไงครับ
ครับไม่เห็นด้วยเลยครับ เพราะว่าการนำศาลคำว่าศาลนี่เป็นศาลของอิสลาม เข้ามาใช้ในประเทศของเราเนี่ย
ครับเสียงเงียบไปครับพี่อนันต์ครับ พี่อนันต์ครับเสียงเงียบไปครับ
ควรอย่างมากเลยครับคือหลักบทบัญญัติทางศาสนาเนี่ยจะมาใช้ ในการที่จะตัดสินนี้ครับ จะมาใช้ ของเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยครับมันไม่เป็นสากลเลย นะครับถือว่า ผิดหลัก นิติธรรมโดยทั่วไปนะครับครับฝากแค่นี้ครับ
ครับผมครับ ก็ครบแล้วนะครับ
ครับ
ครับครับพี่จำหลัดเห็นด้วยไหมครับ
ที่แสดงความเห็นไปแล้วครับ
โอเคโอเคครับโอเคครับข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะในแบบสอบถามเนี่ย ทุกท่านเห็นคล้องต้องกันกับพี่ประสิทธิ์เลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยเหมือนพี่ประสิทธิ์เลยครับเพราะว่าคำว่าศาลเนี่ยฮะ มันควรจะใช้เป็นสากลนะฮะของไทยแต่การที่จะมาอ้างพรบกฎหมายอิสลามขึ้นมานะครับแล้วให้จะใช้คำว่าศาลเหมือนกับเรานะฮะ มันก็ ไม่ควรจะใช้คำเดียวกันเพราะว่า ที่มาของการเป็นศาลเขากับเราต่างกันเยอะนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมีแจ้งให้ฟังนะครับข้อ2มั้งครับขออนุญาตอ่านข้อ2ต่อนะฮะ ข้อ2นะครับ ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการกำหนดให้การพิจารณาพิพากษาและวินิจฉัยชี้ขาดคดีแพ่งเกี่ยวกับครอบครัวและมรดกรวมถึงสภาพและสิทธิของบุคคลอื่นด้วยเกี่ยวด้วยครอบครัวและมรดกให้ใช้บังคับตามหลักกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดก เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ ครับข้อ2นี้พี่ประสิทธิ์รู้สึกทำไว้แล้วฮะ มีความเห็นยังไงครับ
ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ากฎหมายอิสลาม ควรจะใช้อยู่ในเฉพาะกลุ่มชาวอิสลามนะ ไม่ควรที่จะ ขยายออกมาที่ไม่มีคนที่ ในพื้นที่ที่ไม่มีอิสลาม และก็มาใช้ศาล ร่วมกันกับ ศาลปกติ ของไทยเรา มันจะทำให้ส่วนใหญ่เสียไปเพราะกฎหมายอิสลามนั้นเป็นกฎหมายเฉพาะของคนกลุ่ม หนึ่งหมู่หนึ่งคณะหนึ่งหรือชี้ชาติหนึ่งศาสนาหนึ่งเท่านั้น และไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ มันก็ขัดถ้าหากว่าเราจะเอาคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือชนกลุ่มน้อยขึ้นมา เป็นหลักของประเทศมันจะขัดกับหลักประชาธิปไตยนะ เพราะหลักประชาธิปไตยนั้นเราจะใช้เสียงส่วนใหญ่หรือคนส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองหรือเป็นผู้นำในรัฐนั้นนะใน สังคมนั้นเพื่อ ความสงบสุขและความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ